ดูดวงวันอังคารนะคะ บอกเลยว่าคนวันอังคารนะคะณตอนนี้คุณโฟกัสในเรื่องของงานนะคะ คุณจะได้รับตำแหน่งหรือถ้าได้รับตำแหน่งแล้วเนี่ยนะคะ คุณจะดูแลบริวารได้ดี คุณมีโอกาสทำงานกับชาวต่างชาตินะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าณตอนนี้คุณมีหลายโปรเจกต์เลยที่ต้องคิดนะคะ คุณมีหลากหลายสิ่งเลยที่อยากจะได้อยากจะเป็นนะคะ แต่อาจารย์บอกเลยว่าแนะนำนะคะให้ขอพรนะคะ ขอพร เจ้าแม่กวนอิมนะคะ แล้วก็อาจารย์ดูแล้วในเรื่องของความรักต้องระวังในเรื่องของความรักนิดนึงนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องงานกันนะคะณตอนนี้นะคะคุณอาจจะมีงานเข้ามานะคะ คุณอาจจะมีงานคืองานเข้าเนาะงานเข้าในที่นี้ก็คือมีอุปสรรคนะคะที่เข้ามานะคะ อุปสรรคที่เข้ามาโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะคะทำไมวันนี้เราเจออุปสรรคเยอะขนาดนี้ แต่อย่างที่อาจารย์แอนบอกนะคะ ตัวคุณเองเอาอยู่นะ แค่อุปสรรคตรงนี้คุณต้องผ่านไปให้ได้นะคะ คุณต้องผ่านไปให้ได้นะจ๊ะในเรื่องของเงินอะถ้าเป็นในเรื่องของเงินนะคะ ตัวคุณเองนะคะ ตอนนี้ถามว่าในเรื่องเงินเป็นอย่างไรนะคะ ยังมีเงินให้จับจ่ายใช้สอยอยู่เรื่อยๆนะคะ แต่จะมีอุปสรรคเข้ามานะคะ ทางด้านการเงินบ้างนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ต้องบอกเลยว่าอาจารย์แอนเตือนนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ในความรักเนี่ย แฟนคุณนะคะ อาจจะมีคนอื่นนะ แฟนคุณอาจจะมีคนอื่นนะคะแต่ถ้าคนที่โสดอยู่แนะนำไม่อาจารย์แนะนำก็คือ ยังไม่อยากให้มีคู่ อยากให้โสดไปก่อนนะคะ แต่ถ้าดวงบางคนนะคะ ไม่ต้องกังวลนะโอ้โหบางคนคิดมากเลยนะคะ อาจารย์แอนเปิดดูดวงให้นะคะ ซึ่งวันอังคารนะคะ ก็คือทั่วประเทศและทั่วโลกเนาะอาจจะไม่ได้ตรงกับคุณ แต่ถ้าคุณกังวลหนักมากอยากดู ทักอาจารย์แอนมาได้เลยค่ะนะคะ อ่ะ ในเรื่องของสุขภาพตอนนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าคุณอาจจะมีปัญหาทางด้านสุขภาพนะคะ คุณมี อาจจะมีปัญหาทางด้านสุขภาพแนะนำให้พักผ่อนเนาะคุณมีปัญหาทางด้านความเครียดนะคะ เจ้ากรรมนายเวรก็คือจะเข้ามาอาจารย์แนะนำถ้า คุณอยากสุขภาพดีขึ้น ขอพรเจ้าที่ไหว้เจ้าที่ที่บ้านนะอ่ะในเรื่องของนะคะไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะอ่ะสิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณอยากได้จะสำเร็จดังหวังนะจ๊ะจะสำเร็จดังหวังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่สรุปกันนะคะ โอเค คนวันอังคารณตอนนี้คนวันอังคารเนี่ยก็คือ มีภาระเนาะที่ต้องช่วยเหลือที่บ้านนะคะ มีภาระที่ต้องช่วยเหลือที่บ้านเนาะเพราะว่า จะทิ้งก็ไม่ได้นะจ๊ะนั่นคืออุปสรรคส่วนหนึ่งแต่คุณก็ต้องทำหน้าที่ของคุณนะ คุณทำหน้าที่ของคุณให้ดีเลยนะจ๊ะต่อไปนะคะ ต่อไปในเรื่องของงานเนี่ยนะคะ คุณจะได้รับชัยชนะในเรื่องของงานแค่ ปัญหาที่เกิดขึ้นนิดหน่อย คุณต้องผ่านให้ได้นะจ๊ะคุณจะมีชัยชนะงานที่คุณกำลังจะทำเนี่ยนะคะ หรือว่าจะได้ทำเนี่ยในอนาคตเนี่ยเป็นงานที่มั่นคง เป็นงานที่สร้างชีวิตใหม่ให้กับคุณ คุณจะได้เริ่มต้นในการใช้ชีวิตใหม่หลังจากนี้นะจ๊ะ คุณจะได้เริ่มต้นใช้ชีวิตใหม่หลังจากนี้ ขอให้คุณมีความสุขกับการใช้ชีวิตใหม่นะคะ